โอเค วันนี้เรามาอยู่ในช่อง masswnb อีกแล้ว ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Emily Wants to Play หรือ Emily จ้องจะเล่นเรา <laughs> ก็เกมนี้เป็นเกมผีนะ ถามว่ายากไหมก็ <coughs> ผมไม่รู้ ผมยังไม่ได้ดูวิธีเล่น <laughs> ถ้าผมเล่นไม่ได้ ผมก็จะไปดู ถ้าผมเล่นได้ ผมก็จะมั่วไปเรื่อยๆ ค่อยว่ากัน รู้สึกว่าเกมนี้จะเริ่มตอนเที่ยงคืนแฮะ ก็มา ตัวหน้าเกมน่าจะชื่อเอมิลี่นะ เป็น นางผมก็ขาว มา
Hello?
สวัสดี
Pizza's here.
พูดอะไรนะฟังไม่ทัน น่าไงต่อ ฮะ เออ เมื่อกี้นางเอมิลี่อ่ะ น่าใช่ละไหนดูซิมีอะไรบ้าง sprint swipe to look around แล้วก็ interact แล้วก็มี click here to move โอเคมี flashlight ด้วยโอเค มา เล่นยังไง ถือกระดาษได้ไหม look ฮะ แล้วก็ flip โอเค สามารถเปิดปิดไฟได้ light run interact tap enter move look โอเค ขอบคุณที่บอกครับ เอ๊ะ 5 ทุ่มแฮะ ยังไม่ ใครหัวเราะวะ และนั่นตัวอะไรอะตัวตลก สินะ พวกเขาขังฉันไว้ข้างล่างนี่ ตรงไหนอะดูไม่ออกแฮะ เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน นั่นมันตัวอะไรกัน ช่างมันแฮะ เอ๊ะ หัวเราะได้เอ๊ะอะไรอะ Let's play at midnight มาเล่นกันในช่วงเวลากลางคืน โอเค midnight นี่ก็กลางดึกไง มีอะไรปะ เหมือนเห็นหัวใครแวบๆเมื่อกี้ At least I had some friend ฉันต้องการเพื่อนเหรอ ฉันไม่มีเพื่อนเลย ฉันพลาดจากเพื่อนหรืออะไร ฉัน ต้องการเพื่อน อยู่ใน basement ก็น่าจะเป็นห้องใต้ดิน เหมือนเขาจะอยู่ห้องใต้ดินแฮะ ฉันเชสเตอร์ใส่เนคไทอ๋อมันชื่อเชสเตอร์ อ๋อไอตัวเมื่อกี้ชื่อเชสเตอร์ แล้วก็คิกกี้ กิกกี้อ่ะ เออ กิกกี้น่าจะเป็นตัว หุ่นผู้หญิง ที่เดินผ่านเราไปแล้วหัวเราะใส่ แล้วก็มิสเตอร์แททเทิลเอ้ยแททเทอร์เหรอ เป็นตัวตลก อ๋อ เขาเป็นเพื่อนเธอเหรอฮะ เอมิลี่ รู้สึกมีทางลงไปใต้ดินแฮะ
No one will help us.
โอเค ผมฟัง ไม่ออกช่างมันแล้วกัน
No one can help us. This house had a basement in it.
ลงไปใน basement แล้วไงต่อ ครับผม ขอบคุณที่บอกว่าผมต้องลงไปนะครับ หาเปิดอ่านกระดาษหน่อยละกัน หวัดดีกิกกี้ ทำอะไรอยู่ลูก ขอบคุณที่ปิดไฟฉายให้นะ รู้ว่ามันเปลืองแบตแต่ก็ เกรงใจไม่ต้องปิดให้หรอก I take care ฉันดูแล เพื่อนของฉัน I make plenty คืออะไรวะ Don't turn around อย่าหันหลังไป Peekaboo คืออะไรวะ <laughs> คืออะไรวะ เล่นอะไรกัน รู้สึกว่านางเอมิลี่นางจะมาหาเพื่อนในนี้แฮะที่เป็นตุ๊กตา ผมก็ไม่ ทำไมเมื่อกี้เสียงประตูมันซ้ำสอง ใครเปิดประตูอีกละ เอ๊ะรู้สึกว่าที่นี่จะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้คืออะไร เทปวิทยุสินะอะ ไหนดูสิ อะไรเขียวๆ ฉันคิดว่าพวกเขาต้องการที่จะฆ่าฉัน What คืออะไร What that มันคืออะไร รู้สึกว่ามุมมองจะแปลกๆแค่เกมนี้
It's been over a month now, but
ฉันอยากจะ เล่น
haven't found any leads on the bizarre death of
เธอไปไหน
a couple was found lifeless in their living room as neighbors were driving
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ป ล่อยให้นี่พูดไปละ
The front door was wide open and the bodies could
ใครเปิดโทรทัศน์วะ
There were no signs
<laughs> อ๋อเมื่อรู้สึกว่าผมจะโดนไอ้นี่นะมือโดนวิทยุ ไปห้องนั้นแล้วกัน เห็นก็กว้างดี เดี๋ยวเดินไปสำรวจหน่อยแล้วกัน part นี้น่าจะไม่มีอะไรมาก แค่มาสำรวจเฉยๆ ใครปิดไฟฉายอีกแล้ว <laughs> มีกระดาษไหมกระดาษกระดาษกระดาษอยู่ไหน กระดาษอยู่ไหน กระดาษอยู่ไหน ไม่มีเลยเหรอ ยังไม่อยากเข้าเนื้อเรื่องเกมเลยแฮะหวัดดีเชสเตอร์ใช่ไหมนาลายทุยนายอะ รอดีนายอะ อีกแล้ว เอ๊ะ กระดาษอะไร เอามาอ่านหน่อย เพื่อนของฉัน ช่วยฉัน พวกเขารักฉัน ห้ามขยับ หมายความว่าไงห้ามขยับ คืออะไร ห้ามขยับ เขาหมายถึง เอมิลี่ หรือหมายถึงเราห้ามขยับ ไม่รู้แฮะ กี่โมงละ นาฬิกาอยู่ตรงไหน ใครรู้วิธีการปรับมุมมองเกมนี้บ้าง พวกเขาล็อกฉันไว้ข้างใต้ โอเค ไอ้นี่บายอะไรอ่ะ ดูหน่อยสิ พวกเขา ไม่แคร์ฉัน เกี่ยวกับฉัน พวกเขา ไม่เคยรักฉัน เอ้า นางเอมิลี่เหรอ เอ้า ตกลงคือพวกตุ๊กตานี่ไม่รักนางใช่ไหมเนี่ย ดูน่าสงสารเอมิลี่ แต่เธอก็ไม่น่าฆ่าฉันเลยนะจริง เธอไปอยู่ใน basement เนี่ย ใครรู้เรื่องแล้วก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ <laughs> ผมไม่รู้อะไรเลย ผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยจะออกเลยสิ อันนี้เหมือนเป็น โน้ตบุ๊กแค่น่าขโมยไปใช้เอง เมื่อเราจะรับบทเป็นคนส่งพิซซ่าแล้วมาที่นี่นะ เท่าที่ผม นั่งอ่านมา น่าจะเป็นคนสั่ง ตุ้ยคนส่งพิซซ่า เมื่อไหร่จะตีหนึ่ง เดี๋ยวผมลองเล่นสักรอบแล้วกัน ถ้าผมตายผมก็ตัดคลิปเลยแหละ ฮะ รู้สึกจะเที่ยงคืนแล้วแฮะ ได้เวลา มีปุ่ม sprint ผมเพิ่ง เห็นมันมีปุ่ม sprint มันก็มีตั้งนานแล้วนี่หว่า มันวิ่งได้นานมากไหมเนี่ย เพราะว่าวิ่งหนีใครอะ Don't look อย่ามองไปที่เธอ โอเค จัดไป จะไม่มองแล้วกัน หรือมองดีวะ ใครเปิดประตู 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 ใครเปิด เอ๊ะ เสียง หรือต้องมองวะ น่ากลัว ขอมองได้ไหม ขอมองก่อนได้ไหม มันก็ไม่น่าจะขยับมาฆ่าเราได้นะ ถ้าเรามองเธอไว้ ใช่ป่าวะ ขอแหกกฎเกมหน่อย อยากลอง จะได้ตายไวๆ สวัสดีนะคุณเธอ ทำอะไรอยู่เหรอ อะ หายแฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าไอ้กฎนั่นมันหลอกเราเหรอ เดี๋ยวผม ลองไม่มองมันสักรอบหนึ่งแล้วกัน กิกกี้ ใช่ป่าวะ กิกกี้ เออ กิกกี้ อยู่ไหนลูก กิกกี้ กิกกี้ ไปไหนละ นานี่ก็ไวเหลือเกินเนาะ กิกกี้อยู่ไหน กิกกี้ เอาเสียงวิ่งเราเหรอ ผมเงียบๆหน่อยนิดนึงนะ จะฟังเสียงน้องกิกกี้หน่อย เปิดเสียงหน่อย เออ นางหัวเราะละ อ๋อ อยู่ตรงนี้ โอเค ผมจะลองไม่มองแล้วกัน มันหลอกผมแน่เลย อุ้ยนั่นไงว่าละ <laughs> โอเค ต่อไปมันบอกอะไรผมจะไม่เชื่อมันสักอย่าง ผมจะทำตามคำมันก็ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็ถามว่าน่าเล่นไหม ไม่ <laughs> โคตรน่ากลัวเลยเกมเนี้ย มันน่ากลัวอยู่นะ จะว่าไปมันก็น่ากลัวนะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะนะ ถ้ายอดวิวเยอะผมจะกลับ มาเล่นต่อ ผมจะพยายามเล่นให้จบนะกับเกมนี้ เดี๋ยวคราวต่อไปผมจะลอง ผมไม่ไปดูวิธีเล่นก่อนแล้วกันผมจะเล่นเองไปเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปละ บ๊ายบายครับผม เยอะ